เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
เอาละครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาในช่วงของบ่ายๆแล้วกันนะครับผมวันนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของอัปเดตแล้วกันนะครับมีอะไรที่จะเข้าใหม่ในวันนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าหลายคนก็น่าจะรู้ไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ชินอลมาสรุปให้ด้วยแล้วกันนะครับว่ามี Epic อะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใน eFootball เวอร์ชัน 4.4.0 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้เดี๋ยวดูคร่าวๆแล้วกันเนาะนะครับผมจากหน้าเว็บนะครับผมตอนนี้เนี่ยตัวเกมยังไม่เปิดนะครับอันนี้ก็เป็นพวกของการจ่ายบอลนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูในเกมเวลาที่มันเปิดแล้วว่ามันเล่นแล้วมันจะยังไงเนาะอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เขาบอกนะครับการโยนบอลยาวการ crossing อะไรต่างๆนะครับผม มีหลายแบบหลายรูป แบบในการที่จะให้เราได้เล่นได้ลองนะครับผมหลังจากเกมเปิดนะครับอันนี้ก็จะไม่ได้ลงละเอียดนะครับผมเพราะว่ามันจะ ยาวจนเกินไปนั่นเองนะครับผมSmart Assist เนี่ยก็จะสามารถใช้ได้กับ อีเวนต์ต่างๆแม้ว่าจะเป็นแบบพวก eFootball League ก็จะใช้ได้แล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับที่ตัวเกมจะปรับนะครับผม ก็มีหลายอย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นการปล่อยผู้เล่นในครั้งเดียวก็คือสามารถเลือกได้เลยแล้วก็ขายได้เลยในครั้งเดียวแต่ปกติมันก็ขายได้ไหมนะครับผม เดี๋ยวมารอดูว่ามันจะแตกต่างจากเดิมไหมนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้แปลกมากนะผมก็ถูกเพิ่มเข้ามาโอเคส่วนตรงนี้ก็จะเป็น backup นะครับ player slot นะครับอันนี้ก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับไม่ได้แจกฟรีนะครับผมในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น ซื้อช่องให้นักเตะสำรองนั่นเองเนาะนะครับผมbackup นั่นเองนี่นะครับผมก็จะเป็น backup player นะครับตรงนี้ก็จะมี 0/500 เลยก็เรียกได้ว่าตุนกันได้ยาวๆเลยนะครับผมสำหรับนักเตะนะครับผมใครมีนักเตะเยอะก็สามารถมาซื้อเพิ่มได้ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับอันนี้บางคนเนี่ยมีนักเตะค่อนข้างที่จะเยอะเกือบพันคนก็มีนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นหน้าที่แบบเราจัดทีมเนาะน่าจะกดแล้วก็แคปภาพให้เราได้เหมือนภาคก่อนเนาะนะครับผม2020 อะไรแบบนี้นะครับตรงนี้ถือว่าดีครับควรที่จะทำออกมาตั้งนานแล้วนะครับตัวเกมมัวทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนาะนะครับเพิ่งจะมาปรับในตอนนี้เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับควรที่จะทำให้แบบนี้แล้วนะครับบางคนเนี่ยจัด ID ไปแข่งไปอะไรแบบนี้ก็ต้องแบบต้องการหน้าแบบ จัดทีมสวยๆแบบนี้ผมก็จะแจ่มๆเลยนะครับผมตรงนี้ถือว่าทำออกมาได้แบบค่อนข้างดีแล้วในของอันนี้เนาะมันก็ไม่ได้ทำยากอันนี้นะครับ <laughs> ตัวเกมควรที่จะทำตั้งนานแล้วนะครับผม โอเคนี่ก็จะเป็นการเล่นนะครับผม vs AI นะครับผม ใน eFootball League นะครับก็จะมีทั้งแบบ Dream Team นะครับผมมี vs AI กับ คนแล้วก็ พวกดิวิชั่นต่ำๆมันก็จะเลือกให้เล่นกับบอทบ้างคนบ้างอะไรแบบนี้เนาะนะครับผมดิวิชั่น8ดิวิชั่น9อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าขึ้นสูงแล้วก็น่าจะเล่นกับคนเหมือนเดิมนะครับอันนี้เดี๋ยวมารอดูในเกมแล้วกันนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็การเล่นข้ามแพลตฟอร์มนะผมก็เชื่อมกันหมดแล้วนะครับผมอันนี้เนาะนะผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับที่พัฒนาแต่ว่ามือถือก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่าจะข้ามตอนไหนเนาะนะครับผมโอเค อันนี้ก็จะ ประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นการสุ่มในส่วนของ skill พิเศษเนาะไม่ใช่พิเศษสิจะเป็น skill ที่แบบ เราสามารถที่จะเลือกโซนได้เลือกกลุ่ม skill ได้นั่นเองนะครับผมก็คือเลือกตาม category นะครับผม อย่างการยิงนะครับการส่งบอลนะครับเลี้ยงบอล หรือว่าเป็นเรื่องของ ตั้งรับนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นประตูนะครับออเทอร์เนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับผมแล้วก็สามารถดูได้ด้วยว่าเน็ตใครกากใครเน่านะครับผมตรงนี้ดูได้เลยนะนี่ครับผมสามารถที่จะ บอกได้แล้วนะครับผมว่าเน็ตฝั่งไหนช้าเน็ตฝั่งไหนหน่วงอะไรแบบนี้นี่ผมก็น่าจะแคปกันละนาวเลยครับทีนี้ โอเคนี่ก็จะเป็นความแรงเน็ตขึ้นลงบ้างนะครับผมคนไหนเน็ต ดูดลงดูดขึ้นเนาะเนี่ยผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็ น่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างโอเคแล้วในภาคนี้นะครับที่ถูกใส่เข้ามาก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีตำนานคนไหนเข้ามาบ้างในแพ็คต่อๆไปนะครับผมหลังจากอัปเดตเนาะนะครับผมว่ามีอันไหนที่จะถูกเพิ่มเข้ามาให้เราได้เล่นได้ สัมผัสกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ แล้วก็ของแจกนะอันนี้ก็จะเป็น500ล้าน ไม่ใช่ ในส่วนของของแจกนะอันนี้ก็จะเป็น850ล้านดาวน์โหลดนะผมก็อันนี้ก็น่าจะแจกทองนะครับแจกทองไหมก็ยังไม่รู้นะผมเพราะว่ามีรูปทองอยู่นะครับผมตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวกไอเทมด้วยแหละนะครับผม ไปเล่น18 12นัดอะไรแบบนี้นี่อันนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแจกป้าย850ล้านดาวน์โหลดอันนี้ถือว่าสวยมากๆนะที่น่าอยากได้มากๆเลยอันนี้นะครับผมเอาไว้แบบลงทีมเนาะทำสวยๆนี่อันนี้ก็จะเป็นแจกพวกของรางวัลเสื้อนะครับ in game อะไรต่างๆเนาะนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวมาดูตำนานกันนะครับผมอันนี้เสริมให้นิดนึงนะครับผม นี่ครับผมในส่วนของตำนานใหม่นี่ผมก็ คิดว่าน่าจะลุยส์โซเลียสเนี่ยมีเข้ามาแล้วในฐานข้อมูลในผมส่วนเครดิตภาพก็ตามนี้เลยนะทุกคน ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นลุยส์โซเลียสที่น่าจะมาในร่างใหม่ส่วน skill เนี่ยยังไม่ทราบนะครับว่าจะมาเป็น skill ไหนนะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าจะเป็นใครนะครับผมเป็นไม่ใช่เป็นใครสิเป็นโซเรสที่ค่าพลังค่อนข้างที่จะโหดขนาดไหนนะครับน่าจะ107เท่าเนย์มาร์นะครับผม3แพ็คนี้ใครที่เก็บก็สวยๆเลยเนี่ย รอเลยนะครับมาแน่นอนคิดว่านะครับไม่น่าพลาดครับสำหรับลุยส์โซเรสเนี่ยผมก็น่าจะถูกใส่เข้ามาแน่นอนนะครับผมเก็บทองเก็บอะไรดีๆเลยนะครับผมเตรียมเปิดเลยคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับแพ็คที่จะเข้ามาหลังจากวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรายชื่อตำนานนะครับผม รายชื่อ Epic ที่จะเข้ามาเนาะทุกคนก็อ่านเอาแล้วกันนะครับเยอะมากๆนะครับผมก็ตามนี้นะครับใครดูไม่ทันก็แคปไว้อ่านได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับโอลิเวอร์ชิรูนะครับผมอิเนสตานะครับอินซากิ ยูโกโยริสนี่ผมก็มีหลายตัวนะครับหลายคนเลยอันเดสอิเนสตาก็เข้าเนาะนี่ผมเนสตาตัวทำตัวกองหลังนะครับ ก็จะมีหลายคนพาเวเนตเวตนะครับนากาตะนะครับเอลวินนะครับราฟาเอลฟานเดอร์ฟาสนะครับผมก็เขาไฮลูเบนิเก้ก็มาใหม่ว่ะนะตัวนี้น่าจะได้แบบลองเอามาเปิดอยู่นะครับผม ฟิโก้นะครับผมมีหลายคนเลยลุยกาเซียนะครับก็ตามนี้แล้วกันทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าหน้า 3D ที่ถูกใส่เข้ามาแล้วเนี่ยมีใครกันบ้างที่จะอัปเดตนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของน่าจะเป็นฮาซาไหมนะครับอันนี้ฮาซาอันนี้ชิรูนะครับผมโมโกโยริสนะครับผมอันนี้คล้ายๆโมราต้านะครับถ้าดูหน้าผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆมองเห็นเป็นใครก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับอันนี้ฟานไดไหมนะครับหรือว่าปู่มหามุนี <laughs> นะครับอันนี้ใครเนี่ย คล้ายๆกับเดนิสลอ ไม่แน่ใจนะครับไคเวิร์ดไหมนะครับ อันนี้แบเบโต้ไหมนะครับผม อันนี้ ที่นี่ก็ดูออกบางคนนะครับผม เพื่อนๆดูคนไหนออกก็ลองคอมเมนต์แล้วกันนะครับอันนี้ฟานเดอร์ฟาสนะครับนี่รูมเบนิกี้นะครับผมเนสตานะครับผม อันนี้ก็ลุมไหมนะครับผม ก็มีหลายคนนะครับนี่ครับนากาตะไหมนะครับผม เอลวินนะครับผมนี่ นะครับฟิโก้เนาะนะครับผม มีหลายตัวนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ <laughs> บางคนก็ยังแบบนี้อยู่เลยนะครับผม ก็น่าจะได้ เปิดกันอีกเยอะนะครับผมเตรียมทองเตรียมอะไรไว้รอเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับแพ็คก็มีค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ gameplay นี่นะครับผมอันสุดท้ายนะครับที่จะ สรุปให้นิดนึงนะครับในส่วนของ gameplay นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเช็คล้ำหน้านะทุกคน เรียกได้ว่าไม่มีข้อครหาแล้วนะครับถ้าขึ้นแบบนี้เนาะนะครับก็คล้ายๆกับ VAR เลยนะครับผม เหมือนใน UEFA Champions League เลยนะครับล้ำกี่ช่วงตัวก็วัดกันตามนี้เลยนะครับขนาดล้ำนะครับเช็คลายให้แล้วเนาะนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับผมสำหรับการเช็คแบบนี้นะครับจะได้แบบไม่ต้องคลุมเครือว่าเอ้ยจังหวะนี้มันล้ำไม่ล้ำอะไรแบบนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันหลังอัปเดตนะครับว่ามีอะไรถูกเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับก็อาจจะมีทั้งข้อมูลที่ถูกต้องหรือว่าบางข้อมูลก็อาจจะ คลาดเคลื่อนนิดๆนะครับเพื่อนๆก็ ลองเอาไป ดูก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับข้อมูลนะครับที่จะหามาในวันนี้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้เป๊ะเวอร์เนาะต้องรอดูในเกมนะครับ สำนักไหนก็เหมือนกันนะครับต้องรอดูในเกมนะครับผมว่าจะตรงกันไหมนะครับถ้าตรงปุ๊บก็คือตามนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในตอนคลิปไม่ใช่สิในตอน เซิร์ฟเปิดนะครับผมตอนเกมเปิดมาให้เราได้เข้าไปลองเข้าไปเล่นกันนะครับสำหรับตอนนี้ รออัปเดตกันก่อนครับทุกคนครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม